สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้เปิดตลาดมีดงานสั่งทำนะครับผม จำไม่ได้ว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะครับวันนี้มีมีดมานำเสนอนะครับ เป็นมีดแคมป์ safeguard บวกด้ามจับไม้พยุงนะครับ เป็นงานที่สวยงามมากๆครับผมนะ เออแล้วราคาเนี่ยสบายกระเป๋าด้วยนะครับเนี่ย KYDEX สีดำแท้ๆ KYDEX แท้ๆเลยนะครับ ราคาสบายกระเป๋านะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับเนี่ยครับ เป็นงานสะสมนะครับนี่มาแบ่งให้กับเพื่อนๆมามาดูรายละเอียดกันครับ มีดแคมป์ สวยงามมากๆ ใบมีดยาวสิบนิ้วเต็ม ใบมีด กว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว อืม หนึ่งจุดเก้า นิ้วนะครับ สันหนานะครับหกมิลครับ สันหนาหกมิล ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อน ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ นี่มี safeguard ให้แล้วก็ด้ามจับไม้พยุงมาดูด้ามจับเห็นไหมครับ แต่ง แต่งด้ามจับนี่แต่งเว้าใช้ลูกหมูแต่ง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  แม่ มันก็จับ จับแล้วมันไม่ลื่นมือดีนะครับนี่ครับ เออก็ใช้ได้นะก็ดีนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับ แล้วสวยเหมาะมือด้วยครับ มาดูซอง KYDEX ครับ ใส่ปุ๊บมันจะดังแก๊บเลยนะครับ เวลาดึงออกนะครับกดหัวมือดันตรงนี้นะครับ นี่ สวยมากใส่ซองแล้วสวยมากๆเลย ซอง KYDEX กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็เปิดออก อ่า บางคนถ้าน็อตหลวมใช้ไขควงขันตรงนี้นะครับ นะครับขันด้านในนะครับ ขันเสร็จก็ปิดไว้ ถ้าเข็มขัดของใครใหญ่ ให้ถอดตรงนี้ออกถอดแท่งตรงนี้ออกนะครับ สองแท่ง วิธีถอดออกนะครับเห็นนี่ครับรูด้านบนนี่ไหมครับกดเลยนะครับ หาวัสดุที่ปลายแหลมๆนะครับกดออกกดออกนะครับหรือถ้าเข็มขัดใครเล็กขยับเข้ามาตามรูนี่ได้เลยเห็นไหมครับเนี่ย ขยับได้เข้ามาอีกนะครับ มาดูครับ KYDEX สีดำ สวยงามมากๆครับ อ่ะ สวยงามแบบนี้ไม่ต้องรอไม่ต้องสั่งทำนะครับมีเลยนะ มีเรียบร้อยเลยคือเล่มนี้เลย มีสิบนิ้ว สวยด้วยใช้งาน ได้ด้วยนะครับ สองพัน หนึ่งร้อย บาท สองพันหนึ่งร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ